พลอยพลอย
เวลาแห่งความสุขช่วงเทศกาลก็ผ่านไปไวเหลือเกิน พิ้งค์พลอยแจ้งข่าวเศร้าสูญเสียคุณตากระทันหัน เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวพิ้งค์พลอยปภาวดี ล่าสุดอินสตาแกรมของพิ้งค์พลอยอัพข่าวเศร้า ด้วยการลงรูปภาพดอกไม้และแคปชั่นว่า โตมาไม่เคยมีรูปคู่คุณตาหรือมีแต่ก็หาไม่ได้แล้ว เพราะมันนานมาก ชีวิตพบเจอวัฏจักรเกิดแก่เจ็บตายเสมอ ถึงจะเจอกันเมื่อวานนี้หนึ่งชั่วโมง สองนาทีหรือห้าวินาทีที่อยู่ตรงหน้า บทคนจะจากไปก็ไปอย่างง่ายดาย วันนี้คุณตาได้ไปอยู่กับคุณยายแล้ว เสียใจแต่ไม่ได้เสียดายอะไรทั้งสิ้น แต่สงสารแม่มากที่สุด เป็นห่วงแม่มากที่สุด ขอบคุณที่สอนหนูหลายๆอย่าง เพื่อนดูมวยคงไม่มีคนดูเป็นเพื่อนแล้ว แต่หนูจะดูอยู่เพื่อคิดถึงคุณตา ชีวิตมันสั้นมาก ใครมีโอกาสอะไรให้รีบๆทำ จะบอกรักหรือขอโทษ ก็ทำก่อนมันจะสาย เก็บเก็บบันทึกไว้เป็นความทรงจำและทำให้ตัวเอง และคนรอบข้างแข็งแรงขึ้น ครอบครัวก็คือครอบครัว เป็นครอบครัวเสมอ ท่ามกลางเพื่อนพ้องคนบันเทิงและ เอฟ ซี แฟนคลับ แห่ส่งกำลังใจให้พิ้งค์พลอย และร่วมไว้อาลัยแสดงความเสียใจ ต่อการจากไปของคุณตาพิ้งค์พลอยกันเยอะมาก หลังเจ้าตัวแจ้งข่าวเศร้า ทางเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเช่นกันนะคะ คนสวย เข้มแข็งสู้ๆนะคะ